มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 299 ด้วยวิธีนี้จะดูดซับคนที่มีเจตนาร้ายเข้ามาในสำนักอย่างง่ายดายแต่สำนักไท่ไหลสามารถยืนกรานในโลกาดาราอุดรได้เป็นเวลานานและการสืบทอดสามารถยืนได้ไม่ล้มลงจะไม่มีวิธีอื่นใดได้อย่างไร มีคนสองประเภทมาไหว้บรรพจารย์ที่สำนักไท่ไหลประเภทหนึ่งอาศัยพรสวรรค์ความสามารถของตนถูกสำนักไท่ไหลรับเป็นศิษย์และอีกประเภทหนึ่งคือมาไหว้บรรพจารย์พร้อมความสามารถที่มีบรรพจารย์อื่นเคยสอนมาก่อน หลัวซิวเลือกประเภทที่สองเขาระงับผลการฝึกตนของเขาให้อยู่ในแดนเจ้ายุทธจักรเมื่อถึงเวลานั้นเข้าร่วมสำนักไท่ไหลด้วยนักค่ายเทพระดับหนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงตัวตนถูกเปิดโปงร่างที่เขาใช้ไม่ใช่ร่างแท้แต่เป็นร่างกลวัฏสงสารสอง สำหรับร่างแท้ของเขาได้ปิดกั้นฝึกตนอยู่ในที่ลับใกล้เมืองไทซานร่วมมือกับร่างกลวัฏสงสารหนึ่งเน้นความสนใจไว้ที่การทำความเข้าใจกฎความตายกฎชีวิตกฎเวลากฎปริภูมิกฎใหญ่ทั้งสี่ มีตำหนักในเมืองไทซานที่ซึ่งสำนักไท่ไหลรับสมัครศิษย์ ด้วยสถานะของสำนักไท่ไหลในโลกาดาราอุดรมีผู้คนมากมายที่ต้องการไหว้บรรพจารย์ แค่รับศิษย์ก็ยุ่งจนสามารถฆ่าคนได้แล้ว ดังนั้นสำนักไท่ไหลจึงมีกฎว่าคนที่มาไหว้บรรพจารย์นั้นไม่มีพรสวรรค์เพียงพอจะกลายเป็นคนงานของสำนักไท่ไหลเป็นเวลา100 ปี คนงานก็คือผู้ที่มีฐานะเหมือนคนรับใช้นักยุทธหยิ่งผยองจะเป็นคนรับใช้ได้อย่างไรสิ่งนี้ทำให้หลายคนที่คิดว่าตัวเองโชคดีอาจจะสำเร็จต้องพิจารณาว่าพวกเขามีความสามารถผ่านการประเมินการไหว้บรรพจารย์หรือไม่ วันนี้หลัวซิวมาถึงประตูตำหนักนี้กำหมัดคำนับนักยุทธสองคนที่เฝ้าอยู่หน้าตำหนักข้ามาไหว้บรรพจารย์ ในตอนนี้เขาดูเหมือนเด็กอายุ 15-16 ปีสีหน้าของเขาดูตื่นตระหนกและประหม่าเล็กน้อย องครักษ์ที่อยู่หน้าตำหนักคือนักยุทธแดนมหาจักรพรรดิสองคนหนึ่งในนั้นสำรวจหลัวซิวแบบมองขึ้นและลงพูดอย่างเฉยเมยเจ้ารู้กฎหรือไม่ ข้ารู้ หลัวซิวตอบ งั้นก็เข้าไปเถอะ องครักษ์ทั้งสองก้าวหลีกทางสีหน้าไม่เปลี่ยน แม้ว่าสำนักไท่ไหลจะกำหนดกฎเกณฑ์แล้ว แต่ก็ยังมีคนที่คิดว่าตัวเองอาจจะโชคดีอยู่ทุกๆ 2-3 วันจะมีคนล้มเหลวในการประเมินการไหว้บรรพจารย์แล้วกลายเป็นคนงานของสำนักไท่ไหล ฐานะของคนงานในสำนักไท่ไหลเปรียบเสมือนคนรับใช้ สำนักจะไม่จัดหาทรัพยากรใดๆให้กับคนงานแต่คนงานจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของสำนักและรับใช้สำนัก ประตูตำหนักเปิดออกด้านในพร่ามัวมองไม่ชัดเจนหลัวซิวรู้ว่านี่เป็นเทคนิคของค่ายภาพลวงตาเขาเดินเข้าไป ทันทีที่เขาเข้ามาจู่ๆก็ลำแสงพุ่งออกมาจากอากาศปกคลุมร่างกายของหลัวซิว คลื่นกดแผ่วเบาปกคลุมทั่วทั้งร่างกายทำให้พลังดารา 23 ดวงที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของหลัวซิวที่สั่นสะท้าน เขาระงับมันทันทีความรู้สึกทางจิตวิญญาณในใจเต็มไปด้วยความประหลาดใจเพราะความผันผวนของกฎที่เขาสัมผัสได้เป็นกฎเวลา กฎชั้นยอดทั้งสี่นั้นหายากฝึกฝนกฎความตายกฎปริภูมิมากกว่ายังนับว่าเห็นได้บ่อยแต่สามารถฝึกฝนถึงแดนขั้นสูงแบบนี้ได้นั้นน้อยมาก สำหรับกฎชีวิตและกฎเวลากฎใหญ่ทั้งสองนั้นเป็นสิ่งที่ลึกลับซ่อนเร้นน้อยคนนักที่จะฝึกฝน นี่เป็นครั้งแรกที่หลัวซิวรู้สึกถึงออร่าของกฎเวลาจากที่อื่นๆนอกเหนือจากตัวเขาเองแม้ว่าความผันผวนนี้จะอ่อนแอมากแต่ก็ทำให้เขาประหลาดใจอยู่พอสมควร ยิ่งทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือความผันผวนของกฎเวลานี้ไม่ได้มาจากนักยุทธ แต่มาจากค่ายกล ค่ายกลที่สามารถสร้างกฎเวลาออกมาได้ นี่ทำให้หลัวซิวยิ่งมีความคาดหวังมากขึ้นกับการสืบทอดสายค่ายกลของสำนักไท่ไหล ลำแสงนั้นกระพริบบนร่างกายของเขาครู่หนึ่งแล้วหายไปมีเสียงน่าเกรงขามดังก้องขึ้นมาในตำหนักอย่างช้า ฮ่าฮ่า อายุขัยกระดูกคือ87ผลการฝึกตนเจ้ายุทธจักรขั้น7พรสวรรค์ไม่เพียงพอถ้าไม่มีทักษะอื่นจะต้องกลายเป็นแค่คนงานของสำนักไท่ไหลของข้าเท่านั้น หลังจากที่ลำแสงหายไปหลัวซิวก็เห็นชายวัยกลางคนในตำหนักมองเขาอย่างเย็นชา ทุกปีมีผู้คนมากมายมาลองไหว้ครูเข้ามาสำนักไท่ไหลด้วยสถานะของสำนักไท่ไหลการไหว้บรรพจารย์จะง่ายดายได้อย่างไรความต้องการทางพรสวรรค์ไม่ต่ำอายุขัยกระดูก87แม้ว่าจะกลายเป็นศิษย์นอกสำนักของสำนักไท่ไหลอย่างน้อยเขาก็ต้องมีผลการฝึกตนแดนมหาจักรพรรดิขั้นสูงถึงจะได้ แต่สิ่งนี้ทำให้หลัวซิวแอบเหงื่อออกเช่นกัน โชคดีที่อายุขัยกระดูกที่ตรวจสอบออกมาคืออายุขัยกระดูกของตัวเองต้องรู้ว่าร่างกลวัฏสงสารสองของเขามีชีวิตมาได้หลายแสนปีแล้ว ข้าเป็นนักค่ายกลคนหนึ่งเมื่อได้ยินว่าเขากำลังจะกลายเป็นคนงาน หลัวซิวก็แสดงท่าทางประหม่าและพูดอย่างรวดเร็ว ถ้าเจ้าไม่มีนักค่ายเทพระดับหนึ่ง เจ้าก็เป็นได้แค่คนงานเท่านั้นชายวัยกลางคนกล่าวอย่างไม่อดทน วิถีแห่งค่ายกลเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสืบทอดหากปราศจากการสืบทอดประสบการณ์และคำแนะนำจากผู้เก่งกาจก็ยากที่จะเป็นนักค่ายเทพ ในความเห็นของเขาอายุขัยกระดูก87ปีเป็นเพียงผลการฝึกตนเจ้ายุทธจักรขั้น7พรสวรรค์ของชายหนุ่มคนนี้ธรรมดามากและเป็นไปไม่ได้ที่ความสามารถของเขาจะเป็นนักค่ายเทพระดับหนึ่ง หลัวซิวยกมือขึ้นบีบผนึกมือของเขากลายเป็นเงาบางครั้งแสงประกายก็พุ่งออกมาประทับอยู่บนความว่างเปล่าโดยรอบ ในเวลาน้อยกว่า3ลมหายใจเขาได้สร้างค่ายคุ้มกันระดับเทพขั้นหนึ่งด้วยวิธีการประทับลายค่ายในความว่างเปล่า เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของชายวัยกลางคนผู้เฉยเมยเป็นประกายเล็กน้อยยกมือขึ้นชี้ค่ายคุ้มกันของหลัวซิวแตกออกทีละน้อยทำให้สีหน้าของเขาซีดและร่างกายของเขาถอยหลังไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ด้วยพรสวรรค์ของเจ้าหายากมากที่จะสามารถมีระดับของนักค่ายเทพระดับหนึ่งได้ต่อจากนี้ไปเจ้เป็นศิษย์นอกสำนักของสำนักไท่ไหลของข้า ชายวัยกลางคนค่อยๆเก็บมือ ทัศนคติเย็นชาเปลี่ยนไปเล็กน้อยมีความเมตตาออกมาเล็กน้อย ขณะพูดเขาก็สะบัดแขนเสื้อป้ายบัญชาการก็บินไปด้านหน้าของหลัวซิวด้านหน้าคือคำว่าไทด้านหลังคือค่าย สำนักไทไหลมีสองสายมีคำว่าค่ายอยู่บนป้ายบัญชาการซึ่งแสดงถึงสายนักค่ายกล ข้าคือหูจืออานผู้ดูแลนอกสำนักของสำนักไทไหลสายค่ายกลเป็นโชคชะตาของเจ้าที่กลายเป็นศิษย์นอกสำนักของสำนักไทไหลหากเจ้าสามารถกลายเป็นนักค่ายเทพระดับ4ได้ในอนาคตเจ้าสามารถเป็นศิษย์ในสำนักได้ กลายเป็นนักค่ายเทพระดับ3สามารถเป็นศิษย์ใจกลางได้ในอนาคตเจ้าจะประสบความสำเร็จใดขึ้นออยกับโชคชะตาของเจ้าเอง วูจืออานเหยียดนิ้วออกและชี้ไปที่ด้านข้างของตำหนักที่นั้นมีค่ายกลที่มีออร่ามีจางๆนี่คือค่ายวาบสามารถเคลื่อนย้ายจากเมืองไทซานไปยังประตูสำนักของสำนักไทไหลโดยตรง เดินเข้าไปข้างในเจ้าก็จะเป็นศิษย์ของสำนักไทไหล แม้ว่าหลัวซิวได้สอบถามเกี่ยวกับการรับศิษย์ของสำนักไทไหลแล้วแต่เขาก็คาดไม่ถึงว่าขั้นตอนการรับศิษย์จะง่ายขนาดนี้แล้วไม่ได้ตรวจสอบว่าเขาเป็นสายลับที่ส่งมาจากกองกำลังอื่นหรือไม่ เขากำหมักเคารพชายวัยกลางคนที่ชื่อหวูจืออานโดยไม่ลังเล เขาก้าวไปข้างหน้าและเดินเข้าไปในค่ายวาร์ป กระบวนการส่งนั้นสั้นมากระดับของค่ายวาร์ปปริภูมินี้ไม่ได้ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษแค่มีความสามารถของนักค่ายเทพระดับก็สร้างขึ้นมาได้ ค่ายวาร์ประดับนี้ส่งไม่ไกลมากนักเพราะเมืองไทซานนั้นอยู่ไม่ไกลจากสำนักไทไหล เมื่อความผันผวนของกฎปริภูมิหายไปหลัวซิวเห็นกลุ่มภูเขามองไปรอบๆมีภูเขามากมายนับไม่ถ้วนตำหนักพระราชวังหรูหรามากมายราวกับแดนสวรรค์บนดิน เป็นหนึ่งในห้ากองกำลังราชาเทมเหือนต่างจากห้วงกระบี่แข็งแกร่งหน้าเกรงขามของสำนักเทียนเจี้ยนไม่เหมือนกับสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของสำนักไทไหลดูเหมือนจะเงียบสงบไม่สนใจโลกภายนอก ในเวลาเดียวกันหลัวซิวพบว่าเขาถูกส่งไปยังภูเขาซึ่งไม่เด่นมากในหมู่ภูเขาของสำนักไทไหล มีห้องใต้หลังคามากมายบนภูเขาการปรากฏตัวหลัวซิวดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนไม่น้อยคนเหล่านี้ล้วนสวมเสื้อคลุมสีฟ้า มีรูปลายของค่ายกระดาวหกแฉกบนหน้าอกของพวกเขา รูปลายนี้ในสำนักไทไหลแสดงถึงเอกลักษณ์ของศิษย์สายค่ายกล ยินดีต้อนรับสู่ภูเขาที่18แห่งนอกสำนัก ชายหนุ่มคนหนึ่งในวัยประมาณ30ปรากฏตัวต่อหน้าหลัวซิวพร้อมรอยยิ้มเจตนาที่ดี ข้าเป็นผู้ดูแลของภูเขาที่18แห่งนอกสำนัก เจ้าเรียกข้าว่าศิษย์พี่ทางเจ้าชื่ออะไรหรือ ชายหนุ่มสกุลทางถามด้วยรอยยิ้ม ข้าชื่อเย่ห้าวหรานคารวะศิษย์พี่ทางแล้วหลัวซิวป้องหมัดคำนับ ชื่อเย่ห้าวหรานนี้เป็นชื่อจริงของร่างกลวัฏสงสารสองของเขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาเกิดในดาราพิภพกลางที่สร้างขึ้นโดยราชาเทพ ศิษย์พี่เย่มาที่นี่เป็นครั้งแรกในฐานะศิษย์พี่ข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จักกับสถานการณ์ของภูเขาที่18แห่งนอกสำนักของเรา ชายหนุ่มคนนี้สกุลทางชื่อโหยวไหลในภูเขาที่18แห่งนอกสำนักสามารถอยู่ในตำแหน่งผู้ดูแลได้จำเป็นต้องมีระดับของนักค่ายเทพระดับ 2 สำนักไทไหลของเราเป็นหนึ่งใน5กองกำลังราชาเทพมีสิทธิ์มากมาย เมื่อเทียบกับกองกำลังราชาเทพอีก4กองกำลังซึ่งรับเฉพาะคนที่มีพรสวรรค์และมีความสามารถสำนักไทไหลของเรามีข้อกำหนดที่ต่ำกว่าในการรับสิทธิ์ ดังนั้นในหมู่5กองกำลังหลักจึงมีสิทธิ์มากที่สุด ว่ากันว่าที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะพรสวรรค์โดยกำเนิดของบรรพจารย์ผู้ก่อตั้งสำนักไทไหลของเราไม่สูง แต่ด้วยความพยายามและโอกาสต่างๆ เขาได้กลายเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกาดาราอุดร ดังนั้นสำนักไทไหลของเรารับสิทธิ์อย่างกว้างขวาง เพราะได้รับอิทธิพลจากบรรพจารย์รุ่นแรก ศิษย์นอกสำนักของสำนักไทไหลของเรามีมากแค่สายค่ายกลของเรามีภูเขา76ลูกที่เป็นนอกสำนักและบนภูเขาแต่ละลูกมีศิษย์นอกสำนักเกือบพันคน โดยทั่วไปศิษย์นอกสำนักจำนวนมากเป็นนักค่ายเทพระดับหนึ่ง หลังจากเป็นนักค่ายเทพมันเป็นเรื่องยากเกินไปที่จะเพิ่มระดับขึ้นไปและในนอกสำนักยากที่จะเรียนรู้การสืบทอดขั้นสูงมีน้อยคนที่สามารถเป็นนักค่ายเทพระดับ3ได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าบรรลุระดับ4กลายเป็นสายค่ายกลศิษย์ในสำนัก อย่างไรก็ตามตราบใดที่เจ้าสามารถบรรลุระดับ4ได้เป็นศิษย์ในสำนักเหมือนกันสถานะก็จะสูงกว่านักยุทธสายศิษย์ในสำนักมากถ้าเจ้ารู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกลั่นยาพันกลั่น ก็อยู่อย่างสบายในสำนัก อย่างไรก็ตาม ในสำนักไทไหลของเรามีศิษย์มากมายแต่จำนวนนักค่ายเทพระดับ4นั้นน้อยมากมีเพียงไม่ถึงพันคนเท่านั้น ทั้งโยไหลพาหลัวซิวไปรอบๆบนภูเขาที่18แห่งนอกสำนักระหว่างทางได้พบกับศิษย์นอกสำนักคนอื่นๆทุกคนต่างกำหมัดเขานับ ทั้งโยไหลและเรียกเขาว่าศิษย์พี่ทางสามารถดูออกได้ว่าคนนี้อยู่บนภูเขาที่18แห่งนอกสำนักก็มีชื่อเสียงมาก ทันใดนั้นออร่าอันทรงพลังลึกลับได้บินผ่านภูเขาที่18แห่งนอกสำนักความเร็วเร็วราวกับฟ้าแลบแล้วหายไปที่ปลายฟ้าอย่างกระทันหัน สำนักไทไหลเป็นปรมาจารย์ค่ายกลมีค่ายกลมากมายในสำนักมีไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถบินอย่างอิสระที่อย่างไม่เกรงกลัว เมื่อเห็นหลัวซิวเงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจทางโหยวไหลซึ่งอยู่ข้างๆเขาก็ยิ้มและกล่าวว่าสามารถบินได้อย่างอิสระในสำนักมีเพียงบรรพจารย์ราชาเทพเท่านั้นแม้แต่ผู้อาวุโสก็บินไม่ได้ ศิษย์น้องเย่ไม่รู้ ในช่วง10 ปีที่ผ่านมานี้ไม่เพียงแต่สำนักไทไหลของเราเท่านั้นบรรพจารย์ราชาเทพอีก4กองกำลังราชาเทพก็ไปไหนมาไหนภายนอกโลกด้วยว่ากันว่าพวกเขาทั้งหมดต่างกำลังตามหาคนคนหนึ่ง ใครกันที่ทำให้เหล่าบรรพจารย์ราชาเทพออกตามหาหลัวซิวถามอย่างสงสัย ในใจเดาได้ว่าอาจเกี่ยวข้องกับตัวเขาเอง ข้าได้ยินมาว่ากำลังตามหาคนที่ชื่อหลัวซิวดูเหมือนว่าคนคนนี้จะแย่งโอกาสขนาดใหญ่ที่สุดทั้งหมดของโลกาดาราอุดรไป ทำให้เหล่าบรรพจารย์ราชาเทพของกองกำลังหลักทั้งห้าโกรธเคือง ทังโยไหลกล่าวมองไปรอบๆแล้วกระซิบข้าได้ยินมาว่าคนที่ชื่อหลัวซิวไม่ใช่นักยุทธของโลกาดาราอุดรบรรพจารย์คนหนึ่งปราสาทอเวจีได้เสียชีวิตในมือของเขา เรื่องนี้แพร่กระจายเฉพาะในหมู่ห้ากองกำลังหลักเท่านั้น มีคนรู้ไม่มากนัก ขณะพูดทังโยไหลพลิกมือหยิบแผ่นม้วนยกออกมายื่นให้หลัวซิวพร้อมกล่าวว่าม้วนหยกนี้มีลักษณะหน้าตาของหลัวซิวคนนั้นศิษย์น้องเย่สามารถจำไว้ได้ถ้ามีโอกาสได้พบคนคนนี้อย่าดำอะไรเด็ดขาดแค่ส่งข่าวให้กองกำลังหลักทั้งห้าก็พอแล้วเจ้าก็จะได้รับรางวัลมากมาย ในฐานะที่เป็นคนเกี่ยวข้องในใจหลัวซิวพูดไม่ออกบอกไม่ถูกแต่เขาคาดไม่ถึงว่ากองกำลังหลักทั้งห้าจะดื้อรั้นและตามหาเขามาตลอด10 ปี ไม่รู้ว่าหลัวซิวผู้นั้นเป็นใครแต่คนอย่างนั้นห่างไกลจากเรามากข้าพาเจ้าไปเอาชุดและวรยุทธ์แล้วจัดที่พักอาศัยให้เจ้าวรยุทธ์ที่ศิษย์นอกสำนักของสำนักไทไหลสามารถเรียนได้นั้นไม่ลึกซึ้ง แต่ก็เป็นวรยุทธ์ระดับเทพมารซึ่งทำให้ผู้คนสามารถฝึกฝนไปจนถึงเทพมารได้นอกจากนี้ ศิษย์สายค่ายกลสามารถได้รับม้วนหยกชุดหนึ่งซึ่งบันทึกประสบการณ์ของค่ายกลหากสามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้สามารถกลายเป็นนักค่ายเทพระดับ2ได้ ศิษย์ใหม่ทุกคนต้องทดสอบความสามารถของค่ายกลแผ่นหินนี้ค่ายกลสัญลักษณ์นับไม่ถ้วนตามจำนวนการสื่อสารสัญลักษณ์มาวัดระดับความสามารถค่ายกลความสามารถยิ่งสูงยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้นเท่านั้นได้มีผลดีต่อการพัฒนาในอนาคตของเจ้า ในตำหนักแห่งหนึ่งหลังจากหลัวซิวได้รับม้วนหยก2อันและชุดเสื้อผ้าแล้วทางโยไหลชี้ไปที่แผ่นศิลาหน้าตำหนักพร้อมกล่าว มีผู้คนมากมายที่นี่ทั้งหนุ่มสาวและคนชราแผ่นศิลานั้นสูงประมาณ33เมตรและมีออร่าจางๆผู้คนจำนวนมากนั่งขัดสมาธิในบริเวณใกล้เคียงเพื่อสื่อสารค่ายกลสัญลักษณ์ที่บรรจุอยู่ในแผ่นศิลาด้วยตัวสำนัก ความสามารถค่ายกลไม่ใช่ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนักค่ายกลมีความเข้าใจและทำความเข้าใจถึงความลึกลับของกฎมากขึ้นขอบเขตและความรู้ของเขากว้างขึ้นความเข้าใจก็ดีขึ้น ความสามารถค่ายกลก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย หลัวซิวเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ห่างจากแผ่นศิลา10 เมตรใบหน้าสวยเต็มไปด้วยความจริงจังค่ายกลสัญลักษณ์ลายอันพุ่งออกมาจากแผ่นศิลาล้อมนางไว้ จำนวนค่ายกลสัญลักษณ์เหล่านี้มี30สัญลักษณ์ ฉากนี้ได้ดึงดูดความสนใจของศิษย์ที่อยู่รอบๆทันทีหญิงสาวผู้นั้นลืมตาขึ้นใบหน้าแดงระเรื่อเล็กน้อยของนางแสดงความตื่นเต้นยินดีออกมา สามารถดึงสัญลักษณ์ได้30สัญลักษณ์ความสามารถนี้ค่อนข้างดีหากไม่มีเหตุบังเอิญในอนาคตนางมีความเป็นไปได้สูงที่จะกลายเป็นนักค่ายเทพระดับ4ได้ ทางโยไหลซึ่งอยู่ข้างๆหลัวซิวก็เห็นฉากนี้เช่นกันใบหน้ามีความชื่นชมอย่างอยากจะเป็นเหมือนนาง แม้ว่าสภาพแวดล้อมฟ้าดินของโลกาดาราอุดรจะเหมาะสำหรับการฝึกฝนมากกว่าแต่ก็ไม่ง่ายที่จะฝึกฝนถึงแดนเทมานคนส่วนใหญ่ที่แต่เดิมมีพรสวรรค์และโดดเด่นและได้รับความสนใจมาก แต่เนื่องจากความสามารถหรือพรสวรรค์ใช้หมดแล้วพวกเขาจึงไม่ได้รับความสนใจอีกต่อไปและกลายเป็นเหมือนคนธรรมดาทั่วไป สำหรับแดนเทพมารนั้นสามารถมีตำแหน่งที่ดีในกองกำลังหลักได้ สถานะและตำแหน่งของนักค่ายเทพระดับ4สามารถเทียบได้กับเทพ5อุดมคติและความฝันของศิษย์สายค่ายกลและทางโหยวไหลก็ไม่มีข้อยกเว้น ศิษย์น้องเย่เจ้าก็ลองด้วย ในการทดสอบครั้งแรกถ้าเจ้าสามารถสื่อสารมากกว่า10สัญลักษณ์ก็ถือว่ามีความสามารถที่ไม่เลวทางโหยวไหลพูดกับหลัวซิวที่อยู่ข้างๆเขา สายตาของหลัวซิวจ้องมองที่แผ่นศิลาก้อนนั้นด้วยตัวสำนึกของเขาที่เทียบได้กับราชาเทพครึ่งก้าวซึมเข้าไปในแผ่นศิลาและพบทันทีว่าภายในแผ่นศิลามีพื้นที่มีสัญลักษณ์กระพริบนับพันนับหมื่นอยู่ในนั้น ถึงแม้เขาจะไม่ใช่ร่างแท้แต่เป็นร่างกลวัฏสงสารสองความสามารถระหว่างร่างแท้กับร่างกลวัฏสงสารสองสามารถสื่อสารกันได้ เขาใช้ตัวสำนึกสัมผัสสัญลักษณ์ในศิลารู้สึกว่ามีความลึกลับของค่ายกลในสัญลักษณ์เหล่านี้หากความเข้าใจและการรับรู้ของเขาเองเกี่ยวกับค่ายกลสามารถสะท้อนสัญลักษณ์ได้สัญลักษณ์ก็จะบินออกจากศิลาล้อมรอบร่างกายเขาคือการยอมรับ เขาเดินไปตามคำร้องขอของทางโหยวไหลนั่งขัดสมาธิห่างจากศิลาประมาณ20เมตรตัวสำนึกของเขาซึมเข้าไปในศิลาเพื่อสื่อสารกับสัญลักษณ์ที่อยู่ภายใน ในเวลาเพียงครู่เดียวแผ่นศิลาสูง30เมตรก็ส่งเสียงฮัมๆและสั่นสะเทือน สัญลักษณ์พุ่งออกมาจากแผ่นศิลานั้นอย่างต่อเนื่องเป็นประกายระยิบระยับราวกับผีเสื้อที่กำลังร่ายรำในชั่วพริบตาข้างหลัวซิวก็มีสัญลักษณ์นับร้อยล้อมรอบตัวแล้วแสงเทพที่สาดส่องไปทั่วร่างของเขาราวกับเทพ แสงศักดิ์สิทธิ์บานสะพรั่งของสัญลักษณ์กระจายไปทั่วบริเวณทำให้ศิษย์นอกสำนักทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ตกตะลึงทำให้สายตาของทุกคนมาบรรจบกันที่หลัวซิว มีความน่าเหลือเชื่อและตกตะลึงในสายตาเหล่านี้ แม้แต่ชายชราผู้นั่งอยู่บนภูเขาที่18แห่งนอกสำนักก็ยังตื่นตระหนกกลายเป็นสายรุ้งยาวบินมาสายตาเบิกกว้างดวงตาชราขุ่นมัวจ้องไปที่หลัวซิว สำหรับทั้งโหยวไหลที่นำหลัวซิวมาที่นี่เขาขยี้ตาและอ้าปากด้วยความไม่เชื่อ รอบด้านเงียบไปหมดสายตาของทุกคนจดจ่อกับสัญลักษณ์รอบๆหลัวซิวสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจมากที่สุดคือสัญลักษณ์นับร้อยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นยังมีสัญลักษณ์อื่นๆที่พุ่งออกมาจากแผ่นศิลาเหมือนนางฟ้าผีเสื้อที่ร่าเริงและเต้นรำอยู่รอบตัวเขา หลัวซิวสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวรอบตัวเขาอยู่แล้วเขามาที่สำนักไทไหลเป็นครั้งแรกและเขาไม่ต้องการแสดงมากเกินไปจนทำให้ผู้อื่นเกิดความสงสัย เมื่อสัญลักษณ์รอบตัวเขาเกินพันเขาก็เก็บตัวสำนึกของเขากลับมาจากแผ่นศิลา ถ้าเขาต้องการเขาสามารถดึงสัญลักษณ์นับหมื่นออกมาจากแผ่นศิลาด้วยความเข้าใจวิธีค่ายกลของเขาเอง แต่จำนวน 1,000 ก็เพียงพอแล้วสำหรับหลัวซิวแล้วจุดประสงค์ของเขาคือการแสดงความสามารถบางอย่างดึงดูดความสนใจของสำนักไท่ไหลและอำนวยความสะดวกในฝึกฝนที่นี่ในอนาคตของเขา ในเวลาเดียวกันเขายังแซงทำเป็นสีหน้าซีเซียวตัวสำนึกหมดลงอย่างมากสัญลักษณ์สว่างไสวกว่าพันรอบๆตัวเขาจางลงและสลายไปทีละน้อย คุณพระผู้ไม่ธรรมดาผู้นี้มาจากไหนกัน ทั้งโยไหลตกตะลึงมากเขาอยู่ในสำนักไท่ไหลมาเป็นเวลาหลายปีเขาไม่เคยเห็นใครที่สามารถดึงสัญลักษณ์ออกมานับพันได้เมื่อสื่อสารกับแผ่นหินเป็นครั้งแรก ต้องรู้ว่าคนส่วนใหญ่ที่เพิ่งเข้าร่วมสำนักกลายเป็นศิษย์นอกสำนักส่วนมากเป็นนักไท่เทพระดับหนึ่งอย่างมากจะไม่เกินระดับ3แม้ว่าจะเป็นปรมาจารย์นักไท่เทพระดับ3สามารถสื่อสารและดึงสัญลักษณ์ ออกมาได้นับร้อยก็ไม่เลวแล้ว ชายชราที่อยู่กลางอากาศเคลื่อนไหวแล้วปรากฏตัวตรงหน้าหลัวซิว ชี้นิ้วไปที่กึ่งกลางคิ้วของเขา จิตสำนึกของหลัวซิวได้สังเกตเห็นชายชราคนนี้นานแล้วผู้นี้มีผลการฝึกตนเทพฟ้าขั้นปฐมภูมิเขาก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เฝ้าอยู่บนภูเขาที่18แห่งนอกสำนัก นิ้วของเขาไม่ได้มีเจตนาฆ่า ดังนั้นหลัวซิวจึงระงับสัญชาตญาณโจมตีกลับของเขาปล่อยให้นิ้วของอีกฝ่ายแตะหน้าผากของเขา บูม กระแสพลังและตัวสำนึกหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาขั้นตอนแรกคือการสำรวจตัวอย่างรู้ของเขาช่องจิตของเขาถูกซ่อนไว้ด้วยวิชาลับ ผลการฝึกตนที่ต่ำกว่ามกุฎเทพไม่สามารถมองเห็นได้ ดังนั้นชายชราผู้นี้ไม่พบอะไรทั้งนั้น